ขึ้นมานิดหนึ่ง นะครับยุคนั้นเป็นยุคที่บูมมากนะครับดิสโก้เทคนะครับ
เต้นเต้นด้วยไหมครับ
เต้นเต้นเต้นโชว์หน่อยนนท์เต้นโชว์หน่อย
อ่า
เฮ้ยนนท์ต้องแบบลุกขึ้นเต้นแล้วเมื่อกี้บอกว่า
เอ่อใครว่างๆก็เอาพี่โซ่ไปเก็บด้วยนะครับ นะครับ รู้อยู่ว่ากางเกงมันย้อนแสงไม่ได้ เดี๋ยวจะตกใจกัน นะครับโอเค
ข้างหน้านี่นั่งเขินกันเลยนะ
เราเข้าเพลงเลยดีกว่า อันนี้เรามาขายเสียงหรือมาขายหน้าครับบนเวที
ขายหน้าดีกว่านะ
เอาขายหน้าเลยอ่ะ
เฮ้ยขายหน้านี่มันฮาไปนะ
อ่าเราขอเช็คเสียงวัยรุ่นด้านหน้าหน่อยได้ไหมฮะหลับกันหรือยังฮะ อ่าด้านหลังเลยครับเอาแฟนคลับพี่โซ่ฮะอ่าแฟนคลับพี่เฟรมครับผม ฮะเฮ้ ไม่อยากจะเจอคนที่ลืมสัญญา ก่อนว่าเคยรักเราจริงจัง เธอทำให้ฉันต้องผิดหวัง อกฉันแทบพังใครมาเปลี่ยนใจเธอ ก็อยากจะเจอเจอกันอยู่ทุกวัน สักคำเธอยังไม่ยอมทักทาย ดวงใจฉันแตกสลายเธอยิ้มสบายคงจะพบใครใหม่ว่าไงอ่ะเธอหัวใจ ไม่มั่นคง แล้วใครจะซื่อตรง คิดไปยิ่งห่วงยิ่งพะวง คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริงว่าไงเอาเชื่อ
อย่าลองไปเชื่อใคร
ไม่ธรรมดา
ห่วงใย
อ้าวรักแท้และแน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ห้ามนี้ไม่ชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉันอ่ะ
คนเดียว
คนเดียว อ่า อย่างนี้นะครับก็ก่อนอื่นต้องบอกนะครับเราเจอกันได้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางกรุงศรีนะครับผม ขอบคุณเขานิดนึงนะครับเป็นประสบการณ์ใหม่แล้วก็ดีใจมาก ดีมากเลยนะฮะ อ่ะ เหมือนผมจะลืมท่อนหนึ่งนะครับ อ่าได้นะครับนี่แม่นกว่าอีกนะครับแม่นกว่าผมอีกนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าอีกทีอ่าน่ารักมากครับจอยกันได้นะครับ อ่าอีกที่อ่า ถ้าหัวใจ ไม่มั่นคงอ่ะคงแล้วใคร จะซื่อตรง คิดไป เดี๋ยวแล้วพอเขาให้เล่นก็ไม่เล่น คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริงเชื่อใครดีฮะ อ่าอย่าลงไปเชื่อใครฉันนี่แหละห่วงใย รักแท้และแน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ห้ามนี้ไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน คนเดียวอีกรอบนึงนะฮะเอา one two three เชื่อฉันอย่าลงไปเชื่ ใคร ฉันนี้แหละห่วงใย รักแท้และแน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ห้ามนี้ไม่ชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน คนเดียว ปรบมือให้ตัวเองเลยครับทุกคนขอบคุณมากครับ
ว้าว จบไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มอยู่นะ เดี๋ยวมีของจริง
ครับผม
อ๋อมีครับครับแบบก้ำกลืนกันด้วย
เออ
เดี๋ยวสามหนุ่มนะคะจะอยู่ร่วมสนุกกับเราก่อน
กางเกงผมหลุด
เดี๋ยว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 ขอเวลาเวลานอกนนท์สักครู่นะคะ นนท์หายใจแรงในการ
โอเค โอเคโอเค โอเคโอเค
ใช้ใช้ปอดเยอะไปเมื่อสักครู่
โอเค
นนท์โอเคนะ
ต้องโอเคแล้วครับผม
นนท์นนท์ไม่เอานะนนท์โอเคนะ นนท์หนีบอะไรไว้อะไม่หนีบไม่หนีบยืนดีๆยืนยืนสง่าสง่าไว้
ต้องต้องเหนียวนิดนึงต้องต้องเหนียวไว้นิดนึงฮะ
<laughs> เออเอาล่ะ
ใจหายแวบเลย
เป็นไงด้านล่างอยากฟังต่ออีกไหมคะ
อ่า
น่าแต่เดี๋ยวร้องอีกเรื่อยๆวันนี้ทั้งคืนยาวๆไปเลยแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้นนท์ลงไปพักด้านล่างก่อนนะคะ ให้นนท์ไปจัดระเบียบกางเกงสักครู่เดี๋ยวนนท์ขึ้นมาใหม่อีกทีขอเสียงปรบมือให้กับน้องนนท์ด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มา